ปะค่ะเฮาไปเบิ่งพ่อใหญ่ผ่าฟืนใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อันยาวๆอยู่นี่แล้วก็เลื่อยแล้วนะคะทุกคน เหลือแค่นี้แหละค่ะ มื้อนี้คงจะเสร็จ
De we can take in.
De är torrt, torrt.
Förra.
โอเคพ่อใหญ่ว่าซุมนี้แห้งดีแล้วเอาเข้าไปดังได้ว่าซั่นค่ะ
This is gran. Gran.
Gran
We don't have gran in Thai.
ไหน
Alltså, akta där så hit. They stay there. Stay bort.
โอเค
Ja, man stay behind.
<laughs> พ่อใหญ่ว่ามาอยู่ข้างหลังสิมาอยู่หยังข้างหน้ามันก็สิฟงใส่ตัวสั้น
Now it's gonna smell up. Poof.
อ๋อโอเค อ๋อโอเค Jag förstår.
Jättebra.
เฮ้ยมื้อนี้หนาวหนาวค่ะทุกคนมื้อเช้านี้นะใบหญ้านะปกคลุมด้วยน้ำแข็งนะคะ
You have this in Thailand also?
ไหน
Huh?
ไหน Maybe it's chicken jättekatt no we can stäng dörren. โอเค
Ja, tända lampan.
โอเค เปิดไฟให้ไก่ก่อนค่ะทุกคน อ่ะ อ่ะ ไปค่ะทุกคนเข้าไปเบิ่งต้นดอกกุหลาบที่ข่อยเอามาปลูกนะคะเมื่อเช้านี้เข้าในเมืองกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะข่อยก็เลยซื้อกุหลาบพันธุ์น้อยนะคะมา มันบ่มีกุหลาบพันธุ์ใหญ่นะคะพ่อใหญ่ว่าเราบ่มักกุหลาบพันธุ์น้อย เนี่ยค่ะทุกคนนี่แหละ กุหลาบพันธุ์น้อยก็งามคือกันนั่นแหละนี่แหละค่ะข่อยก็เลยเอามาปลูกไว้ตรงนี้นะคะ มีสีเหลือง สีชมพู แล้วก็สีโอรสนะคะทุกคน ตัวลาเวนเดอร์ข่อยเนี่ยค่ะ เดี๋ยวปีหน้าน่ะจะขยายพันธุ์ไปสุดพุ่นเลยค่ะทุกคน ปีนี้เอาแค่นี้ก่อนนะคะ ถ้ารอชมปีหน้านะคะ ปีหน้าน่ะก็ขยายอีกเป็นสองแถวนะคะทุกคน แถวนั้นมานี่แล้วก็แถวนี้ไปนี่นะคะ มื้อนี้อากาศหนาวสุดๆเลยค่ะทุกคน มื้อเช้านี่น่ะแม่คะนิ้งนะคะ เต็มพื้นหญ้าเลยค่ะ ข้อยว่าสิลงมาถ่ายรูปอยู่ แต่ว่าข้อยหนาว ข้อยก็เลยบ่ลงมานะคะ นั่นแหละ หลายคนว่าถ้าเบิ่งดอกไม้มาดามบ้านนอกว่าปีหน้าน่ะ คงจะบ้านหอมอบอวลไปด้วยดอกลาเวนเดอร์ <laughs> ซั่นค่ะ ข้อยก็เริ่มต้นเฮ็ดไปทีละเล็กละน้อยนะคะ สิ่งใหญ่ๆทั้งหลายก็จะเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆเสมอนะคะทุกคน ข้อยก็บ่มีทุนนะคะ เพราะว่าการซื้อดอกไม้อยู่นี่น่ะก็แพงมากเลยนะคะ ลาเวนเดอร์น่ะที่ซื้อมาตามหลานน่ะก็ชุดละ 30 โครนนะคะ เป็นบ้านเงินบ้านเฮาน่ะก็ 100 นะคะ นั่นแหละ แล้วที่นี่ดอกไม้มื้อนี้น่ะก็เบิดเงิน 200 กว่าโครน ก็เป็นเงินบ้านเฮาก็ 700 นะคะ 700 บาทนั่นแหละ เฮ็ดอิหยังก็เริ่มจากสิ่งเล็กๆน้อยๆไปก่อนนะคะ เมื่อวานนี้เขามาเอารถพ่อใหญ่ฝรั่งไปนะคะ ก็เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะลาวบ่มีเงินซื้ออุปกรณ์ซ่อมนะคะ เพราะว่าอุปกรณ์ซ่อมอะไหล่รถมันก็แพงนะคะ แล้วซ่อมแล้วก็บ่รู้ว่าจะตรวจสภาพผ่านหรือเปล่าจั่งซี้นะคะ ลาวก็เลยตัดสินใจจ้างเขานะคะ โทรเอิ้นเขามาเอา แล้วก็จ้างเขาคันละ 1,000 นะคะ ตอนแรกน่ะเขาจะเอาคันละ 2,000 นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่บอกว่ารถคันนี้น่ะถ้าซ่อมได้คือสภาพ คือสตาร์ทติดอยู่นะคะ พอเขามาเห็นสภาพแล้ว สภาพรถแล้ว เขาก็เลยเอานำแค่ 2,000 นะคะทุกคน นั่นแหละ ประเทศสวีเดนก็เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ รถฮ้าง รถเก่าน่ะ เฮาก็ แต่ว่าคันเอาไปขายได้น่ะจะต้องถอดชิ้นส่วนนะคะ เพราะว่าพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ ลาวถามเขา เขาก็ขายคือกันนะคะ เพียงแต่ว่าเขาต้องเอาไปถอดชิ้นส่วนออก บ่แม่นว่าขายยกคันนะคะ นั่นแหละ บ่คือบ้านเฮา บ้านเฮาน่ะก็จะเอาไปขายทั้งตัวถังทั้งหยังซี้นะคะ หลายคนก็บอกว่าน่าเสียดายนะคะ เพราะว่ารถคันแดงน่ะสตาร์ทติดแล้วก็ขับได้นะคะ การซื้ออะไหล่ต้องลงทุนนะคะ คนที่เขาเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการซ่อมรถคันนี้น่ะ เขามาเบิ่งให้พ่อใหญ่นะคะ เขาบอกว่าซื้ออุปกรณ์อีหยังน่ะอยู่ที่ 6,000 ถึง 7,000 ซึ่งมันบ่คุ้มค่านะคะทุกคน เพราะรถคันนี้ก็เกือบ 30 ปีนะคะ 27 ปีว่าซั่นค่ะ 27 28 ปีนี้นะคะ อีก 2 ปีก็บ่ได้เสียภาษี แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวว่าลาวเฒ่าแล้ว ลาวคงจะบ่มีกำลังวังชาที่จะซ่อมรถนะคะ เพราะว่ารถคันดำนี่นะก็ยังบ่เสร็จ ซ่อมแล้วแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ายังบ่ทันได้ไปตรวจสภาพ การตรวจสภาพมันต้องได้ใช้เงินนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งคือรถคันเขียวนะคะ 500 กว่าโครนก็เสียไปซื่อๆนะคะ แล้วยังบ่ทันได้ซ่อมอีก เพราะว่าลาวว่าหม่องที่น้ำมันรั่วน่ะ มันต้องซื้ออุปกรณ์อีกชิ้นหนึ่ง อะไหล่อีกชิ้นหนึ่งมานะคะทุกคน เราก็เลยรอก่อนนะคะ แล้วทีนี้ก็จะทำความสะอาด อาจจะบ่แม่นช่วงนี้ดอกค่ะ เพราะว่ามันเข้าฤดูหนาวแล้ว อาจจะเป็นพุ้นล่ะค่ะ เดือนกุมภา มีนา เมษาพุ้นล่ะค่ะ ฤดูใบไม้ผลิพุ้นล่ะค่ะ ถึงจะเฮ็ดอิหยังให้เข้าที่เข้าทาง ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวก็บ่อยากออกมาข้างนอกนะคะทุกคน เสี่ยงกับการเป็นหวัดเป็นไข้นะคะ นั่นแหละ <laughs> บรรยากาศเข้าฤดูหนาวก็จะเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ เงียบๆ วังเวง วีโวกวีโวเว <laughs> แม่นบ่แม่นฤดูหนาวก็เงียบคือเก่าล่ะค่ะทุกคน <laughs> หญ้ากำลังจะเกิดแล้วค่ะทุกคน นั่นน้อยๆ แน่ๆ เกิดขึ้นละ เบิ่งค่ะ ดอกไม้ ดอกบานชื่น คือดอกบานชื่นบ้านเฮานี่แหละค่ะ ป๊าด ยังงามอยู่นะคะ สีส้มนี่สดใสมากเลย สวยนาน แล้วก็สีเหลืองนะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ดอกอันนี้ก็งาม แต่ว่ามันก็ทรงจะเหี่ยวแล้วล่ะค่ะเนี่ย นั่นแหละ นี่ข้อยก็จะเอาอันนี้ไปไว้ถ้าหว่านนะคะ นี่ เอาไปหว่านก่อน จะได้เกิด ที่จริงข้อยก็เก็บอันนี้ไว้หลายอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวข้อยก็จะหว่านในช่วงอันฤดูใบสปริงไทม์นะคะ ใบไม้ผลินะคะ คันมีทุนหลายๆมีเงินหลายๆนะคะทุกคนซื้อมาปลูกให้มันแล้วปีนี้เลย <laughs> อันนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็บอกว่าอย่าฟ้าวเอาถิ่มมันมีเมล็ดอยู่ข่อยก็บ่ได้มาเก็บเมล็ดนะคะ นั่นแหละ ทุกคนข่อยได้ย้ายต้นมะพริก เข้ามาไว้ข้างบนนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวนะคะมันยังบ่เป็นหมากนะคะแต่ว่าดอกบักพริกหลายๆข่อยเสียดายนะคะทุกคนก็เลยย้ายลองเบิ่งหาได้กิน นี่ค่ะต้นหนึ่ง นะคะพุ่นน่ะ ดอกมันหลายอยู่ นั่นค่ะหมากมันก็ยังมีอยู่ ค่ะตอนนี้เราก็มากินข้าวแลงกันนะคะ มื้อนี้ข่อยตำแตงนะคะแล้วก็ ข้าวสวยที่หุงไว้แต่มื้อเช้านี่แหละค่ะ แล้วก็ทอดปอเปี๊ยะนะคะ มาค่ะทุกคนบาดนี้มากินตำแตงแซ่บๆแล้วก็ทอดปอเปี๊ยะนำข่อยนะคะพ่อใหญ่ฝรั่งเรากินอันนี้แล้วล่ะค่ะ อาหารเราข่อยบ่ได้ถ่ายทุกคนเบิ่งนะคะนี่ตอนนี้มันเย็นแล้วนะคะ แล้วก็ต้มมันฝรั่งนะคะที่เรากินแต่ว่าข่อยก็อยากกินจัดๆนะคะก็เลยตำแตง มาค่ะ ซดน้ำตำแตง แซ่บแซ่บ ปอเปี๊ยะค่ะ หวาน ปอเปี๊ยะฮ้อนตำแตงเผ็ด ก็แซ่บค่ะทุกคนแซ่บแซ่บ ฮ้อน ปอเปี๊ยะแซ่บแซ่บค่ะ เหลืออันนึงค่ะทุกคนจุกเลย <coughs> หมดเลยค่ะ แซ่บคักแซ่บแน่ค่ะทุกคน ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้นะก็พาทุกคนมากินข้าวกับตำบักแตงแล้วก็ทอดปอเปี๊ยะนะคะค่ะก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะบุญรักษาเทวดาคุ้มครองดูแลสุขภาพทุกคนด้วยนะคะค่ะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย